Eyes on the prize. Maybe I can find something.
We are the champion, my friend. We are the fight to the end. จัดเลยจัดเลยไม่ถึงหรอก เออ เอาดิมึงคุยอ่ะอาจไม่ลงที่เรา จึ๊ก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 นี่เดี๋ยวเพิ่มเสียงแป๊บนึง
Attention. First blood.
อ้ามันดิเพื่อนโอ้ยเฮียอะไร ตายก็เริ่มเกมใหม่ ไหนวะ
Round one. Beginning ring countdown.
We're in the ring, which means they're coming to us.
And hop up here. Havoc rifle here.
ตัดสองตัว
There goes the boozle. Shots fired.
โอ้ไป ดิ
And they're hitting me. Recharging shield. Using a decoy escape.
ลงมาลงมาลงมา
Frag out.
เสียเปรียบเสียเปรียบ
เมื่อกี้กูยิงมันเกาะแตกไปแล้วอ่ะ ระเบิดโดนอีกเกาะแตกอีก
Thermite out.
อยู่นู้นแล้ว
โอ้ยเหี้ย
Activating jump drive. Setting up shop.
อยู่บ้านไหน
เดี๋ยวกูเอากระสุนก่อนกระสุนกู
ทำไมมึงไม่ขึ้นมาข้างบน
ก็บอกกูถอยอ่ะ ถอยไปแล้วโทษที
แล้วมึ
You are coming home with me tonight.
งดึงของไอ้แย่ไอ้หอยเอ้ย
กูไม่คิดว่ามึงจะลงมากูก็เลยดึงไง
อ่ะ มันก็ชอบมีตัวเสือกเนี้ยเย็ดเป็ด หน้าหลังเราโดนหน้าหลัง
วิ่งวิ่งวิ่งหนีสิครับ วิ่งไปทางนู้น
Let's go here.
รอ
รอวิ่งดิ รอให้มันเข้ามานี่
เอาหมดอ่ะ เพื่อนกูจะเก็บคิวอ๋อไปไหนแล้วไปตรงนู้นเหรอมันอยู่ฝั่งนู้นนั้นอ่ะ
รู้แล้ว ยิงไม่โดนเลยยิงโดนแต่เสา
<laughs> มึงยิงแต่เสาไอ้หอย
Squad on us.
เหมือนยิงโดนกูนะ
Recharging my shield.
โง่เหงา เฮ้ยเยี่ยมาโดนไซเรนด้วยเหรอวะ
นัดเดียวเดียว
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ตายนะ
ไปเบส ไปเบส ผีไปเก็บเพื่อนได้เหรอวะ พวกมึงยังไม่ตายด้วยว่ะไอ้สัตว์
ครับมึงก็กำลังจะตาย เพราะ เนี่ยแล้วมึงก็กลับไปที่เดิม เก็บของได้
โอ้โอ้โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit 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 shit
ตาย วิ่งเลย ว่าทำได้ ลงล่างลงล่างลงล่าง วิ่งอย่างนี้ยาว อย่าเพิ่งขึ้นมาดิ ชาร์จเกาะก่อนก็ได้
ไม่มีไม่มีเลย
ก็วิ่งยาวๆวิ่งไปไกลๆ นั่นแหละข้างหน้านั่นน่ะ ไม่มีอีกตรงไหนวะ นู่นเลย แต่วงมันบีบมาแล้วอ่ะไปตรงนู้นดีกว่าบอส หลังเครื่อง มึงต้องเดินผ่านเครื่องอันนั้นไปอ่ะเครื่องใหญ่
อะไรนะ
ตรงอะไรเนี่ยตรงแลบอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
เออมันจะมีสีเขียวตรงแลบใกล้ๆแลบเขียวอ่อนๆอ่ะ ไม่มีเกาะอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีจริงหรอก เปิดยังไงไม่ได้เกาะเลยวะมึง ไม่มีเกาะให้เลย
อืม ทุบก็แล้วกัน Shit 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 shit
ไป รถมา
shit Nope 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 no
ไปไกลเลย
Go here now.
โดนสไน
คนอยู่บนนั้นด้วยสัตว์เอ้ย
โดนเคเบิลสอยเพียว ว่ามึงต้องหาเครื่องชุบแล้วล่ะบอสไอ้เหี้ย
ได้เลยได้
Round 2. Beginning ring countdown.
หาเครื่องชุบ
Sending a replicator down to us.
ข้างบนไม่มี คนเปิดกันแล้ว
I'm back. Miss me?
I'm not done yet.
เจอกันเมื่อโลกต้องการ เช็ดเช็ดเช็ดจะมีคน
Shots fired, and they're hitting me.
Nope nope nope
Charging shield.
not today bitch เก็บเลยก่อน
Extended heavy mag here. Level 3. Heavy ammo here.
Recharging shields.
มีคนอยู่หน้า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 
ถอย
Attack.
ถอยถอยยาว
Shields are low. Recharging them.
No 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 ทั้งตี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 
Recharging shields.
I just gotta patch myself up.
Jump pad here.
Nearby. Still got a minute. Plenty of time for more fun.
เปิดอันติหน่อยเพื่อน
กูดาวไปสิ80%
Ring's close. 45 seconds.
ไม่ได้เกิดมาไอ้เหี้ย ไม่โดน โดนสองนัด
30 seconds. Ring's close.
ตีนั้นยังอยู่เห็นแบบแบบ
มีคนมา มีคนมาข้างหลัง
Enemy here.
ถอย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 
กูเข้าอุโมงค์เลย นะ
Let's see what we have over here.
ไม่เข้าดีกว่าไอ้เหี้ย
เออไปด้วยไปด้วยไปด้วย
Let's see what we have over here.
ไปดูไม่ต้องเข้าอุโมงค์
ปู้
Get in the ring or I'll kill you myself.
วง บีบแล้ว
ทุเรศทุลังมาก ไม่มีเฮียให้ชาร์จก่อนเลย
มาเกาะท้ายเกาะ กู
Wake up, ring's moving. That thing hurts.
Shield cell here.
ข้างหน้ามีคน
อุ้ยสัตว์หัว
Ooh, care package on the way. I like it. R99 here.
Using a med kit.
บอสมาเอา
Shield cell here.
Shields are low. Recharging them.
Medkit here. Shotgun extended light mag here. Level 3.
Open up shop and shut them down.
Recharging shield.
มึงเปิดอย่างงี้เพื่อนเข้าได้ไหมนะ
Mama's got you now.
เข้ามา
Shots fired. And they're hitting me. Opening fire. Give him a...
I have eyes on the enemy. Recharging shields.
Giving my shield to recharge.
Reloading.
ไม่มีใคร เข้า
Hold on, I need to heal.
Bam goes the boozle. It's The clock?
I need shields.
Reloading. That one's down.
Recharging my shields.
ต่อไป
Killed one.
เมื่อกี้แม่งกดสแกนกูออกไปยิงหน้า
Whole squad's taking a dirt nap.
โอ้ยเหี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 ้ยอะไรวะ ห่วยสัตว์
โอ้
Body shield here. Level 4.
Giving my shield to recharge.
We have 45 seconds, and the next ring's right there. Don't leave anything good behind.
Healing.
30 seconds. Ring's close.
เหี้ยไม่ได้ฆ่าเลยดีกว่า
Just gotta patch myself up.
<laughs>
เฮ้ย
Shield battery. Shield battery. Medkit here.
We've got 10 seconds. I hate to say it, but looting time's over.
ไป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 วงแรงวงแรงวงแรง
วงสามแล้ววิ่ง
Let's go here.
Ring's moving.
Care package being delivered.
โอ้ยถ่ายด้วยวะถ่ายด้วยวะถ่าย ด้วยวะ
I bet that care package has some sweet gear for us.
ถ่ายอยู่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  แล้วชีวิตเสียงว่า
หลังหิน ตรงนู้นมีระเบิด
Enemy over there.
ไม่มีแก๊ส
Don't let them see you.
Spitfire here.
เป็นไฟ
Enemy over there. I wonder what they found.
ใช่ไม่ใช่ต้นไม้ต้นไม้ อยู่ตรงนี้กันเหลือ4 ทีม
ได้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 
Go bamboozle.
มีอันตีป่ะ
มีให้กดไปเลยเปล่า
เออ
ตรงนี้นะ
ข้างหลังหลังหลัง อยากได้แม็ก
Open up shop and shut them down.
One sec, healing up.
ไม่มีแล้ววะเจอ
อุ้ย เปลี่ยนปืนก็ได้ไอ้เหี้ย
You don't deserve my help, demon.
<laughs>
วิ่งมาทางนี้นะ หิว airdrop
ไม่ดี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  อยู่ข้างใต้นี่แหละ
45 seconds. Rings nearby.
Sending out another me. Damn, he's good looking.
โอ้
We've got 30 seconds to be somewhere else if we don't want to get cooked.
ได้ปืน เจ๋งอ่ะ
โกโทโรบะโกโทโรบะ
Standard stock here. Level 3.
10 seconds. Ring's close. Getting shot. Someone's got a death wish.
อืม
Spotting a target.
Shots fired, and they're hitting me.
Getting shot. Someone's got a death wish. Recharge your shields.
Reloading.
นี่อันติมากระลอง
Enemy incoming.
Recharging shields.
Using a med kit. Scramble. Grenade incoming.
ไม่โดนเว้ย
Grenade.
ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน
1 minute until close. Rings nearby.
มีทางไหนที่เราจะวิ่งไป
45 seconds.
มันมีตี้อยู่ข้างบนนั้นเลย
Rings nearby.
Enemy there.
เข้าไปใกล้ได้เข้าไปใกล้ได้เข้าไปใกล้ได้
Let's hunt over here.
ในบ้านนี้คือคน
Reloading.
ไป
นี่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 
Recharging my shield.
Enemy killed.
เอาที่ เมทที่เมท
I took care of it, don't worry. Taking them out one by one. A decoy escape deployed.
เอาเหี้ยอะไรวะ
Taking fire. What a horror.
Shot at.
Down one.
โอ้โห
อย่า bitch ไอ้ยะไอ้ยะ bitch ไงล่ะ ไง
พวกมึงไม่เข้ามา งงอ่ะ กูจะตั้งรับ
ฮะ
นี่มึงไม่เข้ามา
You are the Apex Champions.
เข้ามาไปก่อนมึง <laughs> กลัวตีพ่อมึง ว่างฝั่งซ้ายว่างฝั่งขวา
เออกูไปยิงอันนี้ ยิงเซิร์ฟ
โอ้โหเชี่ย ทำไมกู เล่นตัวแปลกๆมันชนะปล่อย
แอสซิส3 เองเยอะมาก ไม่ได้คิว
<laughs> แต่ทีนี้นับนี่อ่า
แอสซิสไม่นับคิวอย่างเดียว
ไม่นับเหรอ
เออคิว15
เออ
No assist you know
อัดไว้ปะกูอยากดูตอนที่นั่นอะ
อ่ะ